วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ แล้วก็เป็นวันที่มีความฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันที่เป็นสิริมงคลนะครับสำหรับทางเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวนะครับ เมื่อทางคณะนะครับทางเจ้าบ่าวนะครับ เห็นว่านะครับ ทาง เจ้าสาวคือน้องน้ำฝนนะครับ เป็นคนดีนะครับ ที่จะมาสู่ขอให้อยู่ใน อ้อมกอดของทางครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับ ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะมอบนะครับ น้องน้ำฝนให้ ทางเจ้าบ่าวและก็ครอบครัวทางเจ้าบ่าวนะครับ ได้ดูแล ให้เป็นแม่ศรีเรือน มีอะไรนะครับก็ขอให้ได้แนะนำและก็ตักเตือน ซึ่งทั้งสองครอบครัวนะครับก็จะเป็นนะครับ ผืนแผ่นดินเดียวกันนะครับ ทั้งสองตระกูล ก็ขอให้ นะครับเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับนะในหน้าที่การงานและก็การเงินการทองธุรกิจใหญ่โต ก็ขอฝากน้องน้ำฝน ไปดูแลด้วยนะครับ
โอ้
ครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆขอเสียงปรบมือดังๆกับท่านด้วยค่ะ